สวัสดีครับผู้ที่เข้ามาชมคลิปนี้อยู่นะครับคลิปเฉพาะกิจนะคลิปเฉพาะกิจเลขมงคลของรัฐบาลเราเองนะครับหรือคนที่กดเข้ามาดูสำหรับผู้ที่เขาติดตามอยู่นะครับก็อยากจะบอกให้กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับบอกต่อคนอื่นให้เกิดความสิริมงคลเพื่อให้คลิปมันเด้งขึ้นมาแล้วเรามองเห็นมันด้วยเพราะฉะนั้นกดติดตามให้ครับก่อนจะเข้าไปดูเลขมงคลของฝั่งรัฐบาลเราผมฝากคำย้ำเตือนนิดนึงก่อนครับว่าผมอยากให้ทุกคนรับชมรับฟังด้วยความบันเทิงนะครับผมไม่มีการแจกสูตรรัฐบาลใดทั้งสิ้นนะครับแล้วก็ไม่มีการคำนวณสูตรรัฐบาลให้เห็นทุกตัวเลขของผมเกิดจากความคิดเห็นส่วนตัวของผมทั้งสิ้นนะครับที่ผ่านมาย้อนกลับไปดูได้นะครับและผมไม่สนับสนุนเรื่องการพนันนะครับสำหรับคลิปนี้เลขมงคลรัฐบาลผมอยากอุดหนุนลอตเตอรี่นะครับหรือซื้อสลากกินแบ่งจากรัฐบาลนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับฝากกดติดตามด้วยนะเอาล่ะผมทำมาหลายงวดติดต่อกันแล้วนะครับแล้วก็เข้าต่อเนื่องนะต่อเนื่องมาเลยอย่างนี้06นะครับอันนี้02นะครับเห็นกันนะและรอบนี้ครับเห็นกันอีกเลยไม่ต้องดูไม่ต้องวิเคราะห์อะไรเยอะมากนะครับเห็นกันเลยนะครับอีกแล้วนะผมเข้าล่างติดต่อกันมาแล้วทั้งหมด3งวดนะครับ3งวดนะครับย้อนกลับไปดูทั้ง3งวดของผมได้3คลิปของผมได้เข้าหมดเลยนะล่างนะเรามาดูกันนิดนึงก่อนถ้าผมเอาละเอียดเพิ่มขึ้นนะผมใช้เลขมงคลชุดหนึ่งไว้เป็นมงคลหลักและผมก็ใช้เลขมงคลรองประกบคู่ไว้นะนำไปเลือกได้และสำคัญอีกอันนึงผมใช้เลขดับและแน่นอนครับเลขดับสำแดงฤทธิ์นะเลขดับรอบนี้ผมสำแดงฤทธิ์เต็มๆนะครับเต็มๆนะไม่มีสีให้เห็นเลยนะครับไม่มีสีเห็นเลยทั้ง6ตัวนะดูเอาแล้วกันปกติผมใช้แค่3หลักนะแต่นี่เต็มๆทั้ง6ตัวนะครับและก็มาเต็มๆล่าง92ไม่ต้องกลับกันด้วยนะไม่ต้องกลับกันด้วยนะครับผมบอกเลยนะถ้าจะมองเลขเดี่ยวก็จะเป็นเลข9นะครับที่วิ่งเข้ามานะแม้แต่กระทั่งฝั่งนี้ถ้าเอาจริงๆนะครับถ้าคนมองเรื่องลอตเตอรี่นะ6ตัวนะครับ361มาหมดเลยนะมาหมดเลยนะผมบอกให้รู้เลยเพราะฉะนั้นอย่าพลาดครับอย่าพลาดวินาทีต่อจากนี้เด็ดขาดนะครับอย่าพลาดวินาทีต่อจากนี้เด็ดขาด วิเคราะห์ นะครับ เลข มงคล รัฐบาลครับ ประจำ งวดที่จะเกิดขึ้นนี้นะครับ วันที่ 1 เดือน 7 2565 นะครับ วันที่ 1 เดือน 7 2565 ใช่ไหม หรือออกวันที่ 31หรือออกวันที่ 31 วันที่ 1 นี้ออกหรือเปล่าเรามาดูกันครับเดี๋ยวผมหาข้อมูลก่อนนะ ระหว่างหาข้อมูลผม จะ ให้ เลขไปด้วยนะครับ4ทิศของผมนะ4ทิศ เดี๋ยวผมขอหาข้อมูลแป๊บนึงก่อนนะ หวย ออก วันที่ 1 เดือน 7 นี้ไหม นะมีออกนะ น่ามีออกนะ1 กรกฎาคมนี้โอเคไม่ได้มีเลื่อนอะไรไปไหนเลยนะครับหาข้อมูลดูแล้วอ่ะ งั้นเรามานี่ครับ มาดูเลข มงคล ของผมกันเลยแล้วกันนะ ผมมอง เลขมงคล2ครับ6ครับ8และ9ครับ เลขดับ หรือเลขเน่านะ ที่ใครหลายๆคนเรียกว่าเลขดับ หลักหน่วยครับ หลัก10และหลักร้อย ผมให้เลข5ครับ รอบนี้ผมเอี่ยว5มานะ และผมจับประกบ เลขมงคลรองไว้ดังนี้ครับ21ครับ61ครับ81และ91ถัดมา20 60 80และ90ตัวสุดท้ายครับ27 67 87และ97ผล นะครับรอไว้เลยผลนะ เพราะฉะนั้น แคปได้แคปไว้เลยครับผมมองเลขมงคลหลักไว้ ให้เราเห็นไว้อย่างนี้ เหมือนเช่นอย่างเคยและ ผมให้เลขดับที่ปฏิเสธไว้ว่ามันน่าจะไม่โผล่มาให้เห็น และมองเลขมงคลจับคู่ไว้ นี่ครับวงกันให้เห็นเลยนะ 1 งวด 2 งวด 3 งวดติดกันเห็นๆนะ กันเห็นๆกันไปเลยนะ เพราะฉะนั้นมาลุ้นกันว่างวดนี้ผมจะเป็นยังไง มาลุ้นกันครับ ผมอยากให้ทุกคนเปิดโอกาสกับตัวเองครับ และสำคัญคือแชร์ให้คนอื่นด้วย อย่าเก็บไว้ดูคนเดียวครับ ผมขอให้คนที่ดูคลิปมาถึงตรงนี้ เกิดความปังปังเฮงเฮงในทุกๆวันที่เกิดขึ้นครับ วันนี้ผมลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ